สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูอีกแล้วจ้า มื้อนี้มาดามบูพาพี่น้องมาซุปเปอร์หาของกินจ้าพี่น้อง มาเบิ่งไก่จ้ะ ไก่ อันนี้เป็นไก่บดจ้ะพี่น้อง ไก่บดเอาไปเฮ็ดไอ้ทอดมันปลากรายนะคะ ทอดมันปลากราย เอาไก่ เนื้อไก่ทำก็อร่อยนะคะ อันนี้เป็นฮอตวิง เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง แพ็คละจักบาท นี่ก็เป็นปลาลัก ตังนี้ก็ปลาลัก ปลาลัก ปลาแซลมอนนั่นจ้ะพี่น้อง ย่างเบิ่งซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ จั่งค่อยซื้อ ย่างเบิ่งซะก่อนจ้ะพี่น้อง ซุปเปอร์นี่มันมีเพลง มันสิโหลดได้บ่เนาะพี่น้อง มันสิโหลดได้บ่วะ มันมีเสียงเพลงนะ ข้อยสิลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่จั่งซั้นกะ โอ้ย สิหาเพลงใส่จ้ะพี่น้อง ก็เป็นมาม่า มันก็สิบ เป็นอีหยัง เป็นมาม่าหรือเป็นอีหยัง โอ้ เป็น นี่จ้ะพี่น้อง ยังบ่ 15 โครน โครนละ 5 บาทพี่น้อง กะทิบักพร้าวกระป๋องนี่พี่น้องเอ้ย ข้อยสิบอกให้อย่าซื้อเด้อพี่น้อง มันเป็นน้ำจ้ะ มันบ่แม่นกะทิดอก มันเป็นลูกบักพร้าวซื่อๆ ข้างในมันเป็นน้ำจ้ะ ข้อยซื้อไปแล้ว โอ้ย เสียสูตรเลยพี่น้อง เสียสูตร เสียศูนย์เลยจ้ะ นี่จ้ะ กระป๋องหนึ่งกันนะ 9 โครนพี่น้อง มันลดราคา 9 โครน 9 โครน 95 เซนต์ ก็ประมาณ 10 โครนนั่นล่ะ เป็นน้ำเลยจ้ะพี่น้อง น้ำบอกไว้เสียดายเงิน เนี่ย บักพร้าวนี่ บักพร้าว กะทิบักพร้าวนี่ นี่มันเป็นลูกบักพร้าวอย่างดีเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่ เป็นตามัน เป็นตาแซ่บ เป็นตาหอม แต่ว่าซื้อไปอีหลีน่ะ เป็นน้ำจ่องแหลงเลยพี่น้อง โอ้ย เสียศูนย์เลย ข้อยซื้อไป นี่ก็เป็นโซนเอเชียเนาะจ้ะเนาะ เป็นพริกกงพริกแกง พริกแกงเพิ่นก็บ่เผ็ดดอกพี่น้อง พริกแกงเผ็ด แกงเผ็ด แกงกะทิ ถ้าเฮ็ดกินให้ฝรั่งก็มาซื้อนี่ล่ะพี่น้อง พริกแกงบ่เผ็ดจ้ะ เพราะพริกแกงบ้านเฮาฝรั่งกินบ่ได้ดอก มันเผ็ดจ้ะ ขนาดคนอร์ โอ้ บ่แม่นคนอร์ อันมาม่ารสต้มยำกุ้งจั่งซี้น่ะ เพิ่นก็กินบ่ได้เด้อพี่น้อง มันเผ็ดเนาะจ้ะเนาะ เป็นพวกมาม่า เป็นพวก อันนี้โซนเอเชียพี่น้อง โซนเอเชีย ไปเบิ่ง นี่จ้ะ โอ้ นี่ อันนี้น้ำจิ้มไก่นะคะพี่น้องค่ะ นี่ อันนี้น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่จ้ะ เป็นมาม่า มาม่า น้ำจิ้มไก่เพิ่นขายขวดจักบาทวะนี่ บ่มีราคาติดอะพี่น้อง ขวดน้อยก็มีเบิ่ง น่าฮักจ้ะ ขวดเล็กๆ ก็มี ซื้อไปดีกว่า พอได้ห่อข้าวไปเฮ็ดงาน พอได้ห่อข้าวไปเฮ็ดงานพี่น้อง ซื้อไปดีกว่าขวดหนึ่ง เอาไปจักขวดหนึ่ง หาเบิ่งน้ำปลาขวดน้อยๆ พร้อม เจอแล้วพี่น้อง ฟิสกะซอสนะ น้ำปลาขวดน้อยๆ มันขวดจักบาท ขวด 14 โครน 14 14 95 เซนต์ ตีไปซะ 15 โครน บ่ถืกบ่แพง พอกินอยู่พี่น้อง อุ้ย ซูเปอร์นี่มีเพลง เสียสูตรเลยพี่น้อง สิ น้ำปลา Fiskesauce og så det her madpakke til madpakke til arbejde. อ่ะ
Hvor der egentlig Ja, så kan den. Der.
โอ้ มีเพลงพี่น้อง หมดอารมณ์ หมดอารมณ์เฮ็ดคลิปเลยข้อย เฮ้ย ลูกชายสั่งให้ซื้ออะโวคาโดพี่น้อง ลูกละ 10 โครนนะคะ อะโวคาโด อะโวคาโดลูกละ 10 โครนจ้ะ เอาจังใด อันนี้ 18 อันนี้ 18 โครน สามลูก แต่ว่า อันนี้มันต้องเสี่ยงจ้ะพี่น้อง ต้องเสี่ยง เอ้า โชคดีก็ได้กิน โชคบ่ดีก็ทิ้งไปเนาะจ้ะเนาะ